พอไปที่ B20 G20 มา รัฐบาลอินโดนีเซียก็บอกว่า invest in Indonesia อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลงทุนในอินโดนีเซีย เขาบอกว่าเขามีแร่ธาตุอันหนึงอยู่ใน periodic table อะครับในทุกคนเคยเรียน chemistry ใช่ไหมมันจะมีแบบแร่ธาตุตารางแร่ธาตุเขาจะไม่ทำแค่ primary market แล้วเมื่อก่อนส่งแค่แร่ธาตุแต่เขาจะมาเพิ่มมูลค่าเป็น secondary market เป็น tertiary market ซึ่งเขาบอกเขาจะเป็นประเทศที่ผลิตรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาประกาศเลยใน G20 B20 แล้วเขาก็ประกาศว่าเขาจะเป็น sustainability hub ของโลก fourth largest economy เขารู้นะครับ ESG goal นะครับ BCG goal green economy sustainability ผู้นำทั่วโลกรู้ว่านี่คือเทรนด์ที่โลกกำลังเดินไป supply chain จะต้องเป็น green ละ green digital supply chain ที่จะเกิดขึ้น เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ใน supply chain supply chain ต้องเป็น green ด้วย พอมัน green premium มันหายไปเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือของ supply chain เราต้องมี green cement มาแทน cement ปกติ เราต้องมี green plastic มาแทนพลาสติกปกติ เราจะต้องมี artificial food หรือ lab grown meat มาแทน meat